ไขความลับ ราชาแห่งสมุนไพร ปัญจะภูตะ มาจากคำว่า ปัญจมหาภูตะ ที่แปลว่าธาตุทั้งห้า กว่าจะมาเป็นปัญจะภูตะ เป็นการคัดสรรสุดยอดสมุนไพรจากศาสตร์หลายแขนงทั้งไทย อินเดีย และจีน ที่มีประวัติอันยาวนานกว่า 5,000 ปี ศาสตร์ของจีนคือการรับประทานให้ครอบคลุมทั้งหยินและหยาง ศาสตร์ของไทยและอินเดีย คือการทานให้สอดคล้องกับธาตุเจ้าเรือน ซึ่งประกอบด้วยธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ และอากาศธาตุ การทานอาหารให้ได้สมดุลนั้น ควรทานอาหารที่มีทั้งฤทธิ์อุ่น ฤทธิ์ร้อน ฤทธิ์เย็น และฤทธิ์เย็นกลาง สุดยอดสมุนไพรทั้ง 39 ชนิดนี้ ประกอบด้วย กลุ่มสมุนไพรที่มีพลังหยิน 20 ชนิด มีฤทธิ์เย็นและเย็นกลาง กลุ่มสมุนไพรที่มีพลังหยาง 19 ชนิด มีฤทธิ์ร้อนและฤทธิ์อุ่น มีคุณสมบัติทั้งพลังหยินและพลังหยาง เพื่อปรับสมดุลของร่างกาย ได้รับการขึ้นทะเบียนจากอย.อย่างถูกต้อง และผลิตภายใต้มาตรฐาน GMP มีคุณภาพปลอดภัยต่อร่างกาย การันตีด้วยยอดขายกว่า 1 ล้านขวด ปัญจะภูตะ ดื่มทุกวัน ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน